ทั้งหมดทั้งร่างกายที่เรารู้สึกว่าตัวเองสุขภาพดีกินแต่ของดีออกกำลังกายเต็มที่มันผิดทั้งหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะลุลาเองค่ะ การตรวจในเรื่องของ wellness เนี่ยมันอาจจะใหม่สำหรับหลายๆคนนิดนึงส่วนมากทุกคนก็จะไปตรวจสุขภาพตามโรงพยาบาลทั่วไปคำว่า wellness เนี่ยที่ลุลาได้มาค้นพบทีหลังเนี่ยคือมันมีความสำคัญในเรื่องของสุขภาพลึกๆที่เราไม่รู้จริงๆว่าเรามีปัญหาอะไรแต่พอฟังจากที่คุณหมอพูดแล้วก็ใช้คำศัพท์ที่ฟังง่ายขึ้นแล้วเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าทั้งหมดทั้งร่างกายที่เรารู้สึกว่าตัวเองสุขภาพดีกินแต่ของดีออกกำลังกายเต็มที่มันผิดทั้งหมดเลยค่ะข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับจากคุณหมอเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจริงๆเรามีปัญหาอะไรลึกๆบ้างซึ่งเลือดเนี่ยมันบอกได้ทุกอย่างแล้วที่สำคัญคือเราดูแลตัวเองด้วยอาหารที่ดีแล้วเนี่ยออกกำลังกายมากพอแล้วก็นอนหลับให้เพียงพอแล้วเนี่ยมีวิตามินอีกหลายตัวมากเลยที่เราต้องรับประทานให้เพียงพอลุลาเชื่อว่าถ้าเราเติมตรงนี้ให้เต็มมากขึ้นเนี่ยเราจะใช้ชีวิตวัย 40 อย่างมีความสุขอย่างแท้จริง